ธรรมสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำภาพวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ ใน Discuz อันนี้ผมทำด้วย สามจุดสอง นะครับ มาเปิดหน้าเว็บแล้วเราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม ดี ไอ วาย คลิกข้างสูงหรือว่าคลิกที่นี่นะครับ จากนั้นเพิ่มเฟรมนะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เฟรมตรงนี้ จากนี้ เพิ่มเฟรมมาแล้ว อ่า เอาสองเฟรมแล้วลืมไป ออกหนึ่ง เฟรม อ่า ล็อก ชื่อออกนะครับ หรือจะไปเปลี่ยนตั้งชื่อก็ได้นะครับ ตั้งชื่อใหม่ ตกลง จากนั้นเราก็มาเลือกที่โมดูลนะครับ คลิกที่ เอช ที เอ็ม แอล วางโค้ด วางโค้ดนะครับ ตรงนี้ เอช ที เอ็ม แอล เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อโมดูลนะครับ ผมตั้งชื่อว่าภาพวิ่ง ครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็คลิก แหล่งข้อมูลก็คือโค้ด เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็นำโค้ดภาพวิ่งนะครับ มาวางใส่ แล้วก็กดยืนยัน ไม่เปลี่ยนสีไม่ปรับอะไรก็ คลิกตกลง ครับ หลังจากตกลงแล้วก็ คลิกบันทึกเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลง โอเคครับ เราก็จะได้ภาพ วิ่ง อันนี้จะมีปัญหาอยู่กับ เบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมไป เปิดใน Chrome ดู คือเบราว์เซอร์ของ Chrome มันจะมีปัญหาอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะล้น แต่ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ของ ไอ อี ใช้ได้นะครับ พอดี เป็น ไอ อี นี่จะไม่มีปัญหา ครับ ไอ อี ก็จะใช้ได้ ไอ อี Firefox ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาของ เอ่อ Chrome นี่ อันนี้จะมีปัญหาคือมันจะล้นกรอบ ครับ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของเบราว์เซอร์นะครับ ก็ ถ้าเรา คลิกขยายกว้าง มันก็จะ อันนี้ต้องต้องให้กำหนด fix นะครับ ภาพมันจะอยู่พอดี ครับ ธรรมสวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำวิธีการ อื่นๆอีกต่อไปนะครับ ขอมีความสุขกับการใช้ Discuz นะครับ